สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ English with NUIC Season 3 เรามาอยู่กันที่ไหนคะ
เส้นทอง
อืม
ที่ Starbucks นะ
ใช่วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน Starbucks นะแบบขอเปิดด้วยความหรูๆนิดนึงแล้วเราก็เราไม่ได้มาที่นี่กันกี่ปีแล้ว
โอ้ย นานมาก
<laughs> นานมากนะนานจนไม่รู้ว่าแบบสั่งยังไงอะไรเงี้ยเขินมากเลยอะเออแล้ววันนี้ก็เลยแบบเห็นเมนูพิเศษนะที่ชื่อว่า
เออ
plant based ค่ะเออเราก็เลยสงสัยว่าเอ้ยแบบรสชาติเป็นยังไงก็เลยลองสั่งมาแล้วแถมมันมีคำว่าอะไรนะ
อ่ะมังกี้เหรอ
Monkey อะไรก็ไม่รู้อะเออก็เลยน่าสนใจว่าเฮ้ยแบบเป็นยังไงก็ลองสั่งมาดูของพี่ตูนสั่งมาเป็นอะไรคะ
เออมังกี้ green tea เหมือนเดิมกินอยู่เมนูเดียว
อืม <laughs> ง่ายๆนะของฉอๆวันนี้นะเป็นนี่ สีเนี่ยไม่ใช่ว่าเรามานั่งนานนะจริงๆแล้วอะสีมันเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกคือสีก็คือประมาณแบบ light brown นะเป็น tea latte นั่นเองเป็น iced tea latte นะคะแต่ว่าเป็น plant based เป็นแบบพิเศษเนี่ยเราก็แบบหมุนไปหมุนมาเอ้ยน่าสนใจที่ Starbucks อย่างหนึ่งก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆละอ่ะมาดูกันหน่อยดีกว่า
ไอ
เนี่ยมั้นก็จะมีคำว่า decaf มีคำว่า shots มีคำว่า syrup มีคำว่า milk custom แล้วก็มีคำว่า drink นะคะเออแล้วเราก็สงสัยมันมีรหัสอะไรมากมายเลยเห็นปะอืมมีใครรู้บ้างว่ามันหมายความว่ายังไง
อืม คิดคนทั่วไปเขาจะสงสัยกันไหม
นั่นสิว่าเราสงสัยคนเดียวหรือเปล่าเราถึงกับเดินไปถามบาริสต้าเขาเลยนะว่ามันหมายความว่ายังไงอย่างแบบคำว่า
ฮะ
HN เงี้ยตรง syrup
อืม
เออจริงๆเดากันซึ่งจริงๆนะมันมาจากคำว่า
ก็เดากันเนาะ
honey นะที่แปลว่าน้ำผึ้งนั่นเองเพราะเขาบอกว่า syrup ที่เนี่ยค่ะมีหลากหลายรสชาติหลากหลายกลิ่นมากเลยมี hazelnut มีวานิลานะคะแล้วก็เนี่ยมี honey ตัวหนึ่งซึ่งของตัวที่เราสั่งมาเนี่ยเป็น honey นั่นเองแล้วก็พอคำว่า milk เอ้ยเป็นตัว O milk อะไรที่ขึ้นต้นด้วยตัว O อ่ะเออเราก็เลยอ๋อตอนที่เราสั่งไปอะเราสั่งคำว่าเป็น
เออเออ
oat milk นะคะเป็นนมโอ๊ตนั่นเองเออแล้วก็มันก็จะมีแบบอีกหลากหลายนมมี
อืม
skim milk ใช่ไหมมีแบบ soy milk ก็คือ
อืม
soy milk คืออะไร
เอาอีกแล้ว <laughs> นมถั่วเหลือง
จำไม่ได้สักที นมถั่วเหลืองบางคนอยากจะ healthy อะไรอย่างเงี้ยนะก็สั่งกันได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ข้างล่าง drink เป็นรหัสลับนะของที่ Starbucks HGML เราเดาว่ามันย่อมาจาก Honey Gold Milk Latte หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ อ๋อ Monkey Latte ตัว M ไง
เออเออเออ
เออใช่ ซึ่งไซส์ที่เราสั่งวันนี้ก็คือเป็นไซส์ Venti
เวนติคืออะไรเวนติ
อืม Venti ก็คือไซส์ใหญ่สุดของที่นี่Venti นะเป็นภาษาอิตาลีค่ะ
เออ
ที่แปลว่า 20 ก็คือเป็นไซส์ 20 ออนซ์นั่นเอง ส่วนของพี่ตูนเนี่ยสั่งเป็นไซส์อะไรนะ
ไซส์กลาง
ไซส์กลางกลางที่เนี่ยมีความพิเศษใช่ปะเราเรียกว่าไซส์ว่า grande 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 นะก็คือไซส์ medium ของที่นี่นั่นเอง แล้วก็เป็นภาษาอิตาเลียนเหมือนกันนะ เหมือนคำว่า venti ค่ะ แต่ว่ามันจะมีอีกไซส์หนึ่งนะที่เล็กที่สุดที่เนี่ยเขาเรียกว่า short เอาไว้สั่งพวก espresso shot นั่นเอง
แต่เราไม่ได้สั่ง
เราไม่ได้สั่ง เพราะว่าเราสองคนนั้นไม่กินกาแฟทั้งคู่นะคะ
<laughs>
แต่ว่ามาที่นี่สั่งอะไรชาพี่ตูนก็คือสั่ง
ชาแล้วก็ชา ชาเขียว
ชาเขียว <laughs> ก็คือเรามา Starbucks ทำไม นี่คือมื้อเนี้ยประมาณเท่าไหร่นะ500เกือบ500นะ สั่ง2แก้ว แล้วก็สั่งขนม ซึ่งเราคิดว่าตอนเนี้ยเราสั่งครัวซองมาชิ้นหนึ่งแหละ แล้วก็ตอนนี้แค่ดื่มชานี่ก็อิ่มมากแล้ว แล้วก็เลยคิดว่าจะให้เขาห่อกลับบ้านใช่เพราะว่าทานไม่ไหวแล้ว
พอแล้ว ห่อกลับบ้าน ห่อกลับบ้านพูดว่าอะไรอ่ะห่อกลับบ้าน
ก็ถ้าสมมตินะไปอยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ แล้วเราอยากให้เขาเอาของเนี่ยไปให้ห่อนะ
อ่า
เราก็แบบว่า Can I have it to go please? To go นั่นเอง to go คือเพื่อไป ก็คือไม่ทานที่เนี่ย Can I have to go please?
Can have to go อื
Can I have it to go please?
ม
ใช่ แต่ว่าวันเนี้ยเราแบบ ตอนแรกเราสั่ง drink in แล้วก็ตอนที่เราสั่งเขาอะเราแบบอยากทานแบบร้อนๆ เราก็เลยบอกว่า Can I have it warm please?
อ่า
Warm ก็คือเอาไปอุ่นนั่นเองอะอย่าไปบอกว่า Can you wave it ไม่เอานะ
อ่า
<laughs> wave มันคือแบบเป็นคำย่อของคนไทยเนอะที่แบบว่าไปเอาไปเวฟให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่คำว่า wave จริงๆอะมันแปลว่าคลื่นเนาะที่นี่อย่าไปพูดอย่างนั้นนะเราใช้คำว่า
เออ
warm มันก็คือทำให้มันอุ่นขึ้นนั่นเองCan I have it warm please? เราก็จะได้แบบครัวซองที่แบบอุ่นๆนะเอากลับไปทานแล้วก็มีความ
อืม
crispy ก็คือความกรอบนั่นเอง
อ่า
เรามาโชว์กันนิดนึงไหมว่าที่เราสั่งมันเป็นอะไร
อืม
นี่น่าทานไหมเอาหมุนหน่อย กลิ่นน่าทานมากเลยแต่ว่าเราอิ่มมากเราก็เลยแบบ Can I have it to go please? นะแล้วก็ make it warm please อะไรอย่างงี้ก็ได้ก็เผื่อใครเอาไปใช้แบบแอบมีสาระนิดนึงอ่ะแต่ออกมานอกสถานที่ก็ต้องเดี๋ยวจะโดนบ่น
<laughs>
สรุปง่ายๆเลยนะสำหรับใครที่อยากจะมาสั่งเมนูเครื่องดื่มต่างๆที่ Starbucks นะหลักการง่ายๆที่ให้คนแบบจำไว้ง่ายๆเลยก็คือว่าเริ่มจากเอาบอกความร้อนก่อนก็คือ temperature คือถ้าสมมติอยากทานแบบร้อนก็สั่งว่า hot
อืม
ถ้าสมมติว่าจะสั่งแบบเย็นก็สั่งว่า ice แค่นั้นเอง hot หรือ ice นะแล้วก็ตามด้วยขนาดของเครื่องดื่มเช่นอาจจะเป็น short เป็น tall เป็น grande หรือเป็น venti แล้วก็ตามด้วยชื่อเครื่องดื่มง่ายมากเลยพี่ตูนลองไหม
เออ
สมมุติว่าฉันให้โจทย์สมมุติว่าเราอยากสั่งเป็นชาเขียวร้อนไซส์ขนาดใหญ่
อ่าก็ต้องเริ่มด้วย
อ่า ขึ้นต้นด้วยจาก temperature ก่อนก็คือ
กันก็คือ hot
ถูกต้อง hot ใช่ไหม
hot
แล้วก็ size
ซ้ายก็ venti
hot venti แล้วก็ชื่อเครื่องดื่ม
อ่า แล้วก็ green tea
Yes green tea latte ใช่
latte อ่า
รวมกันมันก็คือจะเป็นว่า hot venti green tea latte ใช่
green tea
แต่จริงๆนะก็ไม่ต้องกลัวจริงๆ คือเราสั่งภาษาไทยธรรมดาก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าเผื่อว่าใครที่ไปต่างประเทศแล้วอยากจะไปนั่งสวยๆ จิบกาแฟ จิบชานะคะ ที่ Starbucks ก็สามารถใช้เทคนิคเนี้ยเป็นใช้ในการสั่งได้ก็คือความร้อน แล้วก็ตามด้วยไซส์แล้วก็ตามด้วยชื่อเครื่องดื่มนั่นเอง แต่ว่าบางคนก็อยากจะ custom นะ อย่างเช่นอาจจะแบบมี no foam ก็แบบว่า "Can I also have foam, please?"
อืม
หรือว่า "Can I also have whipped cream, please?" ประมาณนี้ อยากได้อะไรก็บอกเขาไปเลยค่ะ ง่ายๆเลย
ง่ายเหรอ
ง่ายนะ
<chuckles> ไม่ง่ายนะ <chuckles>
ลองดูลองดูลองไป test ดูนะ บางคนอาจจะแบบโอ้เขินมากเลยเวลาที่มาที่ Starbucks แล้วแบบมีตั้งหลายคำศัพท์ที่เราไม่รู้ก็ถามเขาเลยค่ะเมื่อกี้อย่างตัวเราเองอะเราก็เดินไปถามเขาเลยว่าเอ๊ะ
อืมอืม
HN เนี่ยมันย่อมาจากอะไรสรุปก็คือเฮ้ยเราก็เพิ่งรู้ได้ความรู้ใหม่ว่า syrup มันมีหลายกลิ่นมาก
อืมอืม
ซึ่ง อันที่เราสั่งก็คือเป็น honey ดีมาก
อ่าฮะ
เราไปทำอะไรกันต่อดีอะเรายังมีเวลาเหลือ ช้อปปิ้งไหม
ช้อปปิ้ง <chuckles>
<laughs> Yes shopping time เอาไว้มาเจอกัน EP หน้า เรียกว่าเป็น EP ได้ไหมเนี่ย อันนี้เป็น EP 0แล้วกัน
อ๋อ
เปิด EP ได้ไหม
ได้เลย
เป็น Season 3ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ
บ๊ายบายเนาะ